ตอนนี้ผมอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ที่ริยาด แล้วก็พาคณะทีมงานนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการมาโชว์ที่งาน Thai Festival ที่ริยาดนะครับผม ซึ่งเป็นงานจัดโดยกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็มีกระทรวงวัฒนธรรมที่เข้าร่วมด้วยนะครับ ตอนนี้ออกจากตม.แล้วก็ด่านศุลกากรแล้วนะครับ ตอนนี้ ลูกทัวร์นะครับ คณะลูกทัวร์เราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไป Welcome to Riyadh ถึงโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวรีวิวห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องที่พวกผมนอนกัน มีทีวีด้วยนะครับ มีล็อบบี้ อันนี้สองห้องนอนตรงนี้ นี่ โอ้ ห้องน้ำ ใหญ่มาก ห้องน้ำใหญ่มาก ออกจากโรงแรมมาแบบ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะครับ แต่ว่าอากาศแบบร้อนระอุมาก แบบว่ามันมันแผดอยู่ตลอดเวลาครับ ฮัลโหล นี่ร้านอาหารข้างโรงแรมนะครับ คนท้องถิ่นที่นี่เขาจะกินข้าวด้วยการใช้มือเปิบนะครับ แต่ว่าพวกเราเองไม่ค่อยคุ้น จะขอช้อน ไม่รู้ว่าที่นี่เขาจะมีช้อนให้เราใช้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอ ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้พอจะตัดไข่ปุ๊บเขาเอาช้อนมาให้นะครับ คงเห็นเรากินแบบทุลักทุเลนะครับ ไม่ ดูไม่ทะมัดทะแมงนี่ เอาช้อนมาให้ กูดกูด ก็หลังจากไปกินข้าวกันมานะครับ ได้เวลาอาบน้ำนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าเดินทางไปตลาดบาท่านะครับ ก็เป็นตลาดเกี่ยวกับของ จิปาถะนะครับ เหมือนสำเพ็งเหมือนพาหุรัดบ้านเราจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ว่า ตลาดที่นี่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าจะเอาของไปเสนอขายด้วยไม่รู้จะขายได้เปล่า แต่ก็ลองดูนะครับ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ต่างบ้านต่างเมืองด้วย ตะวันออกกลาง ซาอุดิอาระเบียเกิดมาไม่เคยมา ที่นี่มาก่อนนะครับ ลองดูประสบการณ์เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวกันนะครับ ไป ซึมซับประสบการณ์ด้วยกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่หน้าโรงแรมกำลังรอ Uber นะครับ แต่ว่าช่วงระหว่างที่รอ Uber เดี๋ยวผมจะพาไปหน้าโรงแรมนะครับ แล้วก็ถนนด้านนอกนะครับว่ามันเป็นยังไง คือแบบสภาพอากาศที่นี่ค่อนข้างแย่มากๆนะครับ คือฝุ่นจากทะเลทรายค่อนข้างที่จะแบบว่า หายใจยากหายใจลำบากเลยนะครับ เนี่ยคือมันขาวไปหมดเลย ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า แต่ว่าคือมันขาวไปหมด ทุกคนดู คือแทบมองไม่เห็นถนนข้างนอกเลย มีเรื่องน่าตื่นเต้นเล่าให้ฟังครับ เมื่อกี้นี้น่าจะเห็นภาพนะครับ ผมโดน manager ที่ร้านร้านขายซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับของซูเปอร์มาร์เก็ตบอกว่าจะพาไปเจอ big boss แล้วก็ถามผมว่าผมเป็น boss หรือเปล่า ผมบอกว่าผมใช่ เขาก็เลยบอกว่า only you นะครับ ที่สามารถเข้าไปในห้องนี้ได้ หมายความว่าเฉพาะผมคนเดียวที่เข้าไปในห้องนี้ได้นะครับ และในห้องนั้นเนี่ยก็เป็นแบบโอ้โหคือดูน่ากลัวมาก แล้วก็บอกว่าไม่ให้คนผู้ติดตามตามไปนะครับผม แต่ว่ากลายเป็นว่าไปเจอ big boss ตัวจริงนะครับ แล้วก็ข้างในนั้นเนี่ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ของที่นี่เลยนะครับผม ผมก็เลยบอกเขาว่าแบบผมจะมีงาน Thai Festival ที่ที่ริยาดนะครับ แล้วก็มีนักธุรกิจหรือว่าเจ้าของแบรนด์ต่างๆ ตามติดตามผมมาด้วยขอเขาเข้ามาได้ไหม เขาก็เลยยินดีให้ให้เอาทีมงานเข้ามานะครับ ทุกคนตื่นเต้นมาก ที่ตื่นเต้นเนี่ยไม่ใช่ว่าตื่นเต้นที่จะได้ออเดอร์ แต่ว่าตื่นเต้นเพราะว่าข้างในมันลึกลับแล้วก็ดูน่ากลัวมากๆนะครับ แต่สุดท้ายข้างข้างในคือตัวจริงครับผมดีใจ เดี๋ยวเราจะต้องหาอาหารกินแถวนี้เสร็จแล้วก็กลับไปพักผ่อนที่โรงแรม เฮ้ย มีอาหารไทยด้วยดูดิ
ทานข้าวเหรอครับ
เจอคนไทยนะครับ เจอคนไทย
ก่อนมันมันดังมากร้านแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมร้านนู้นอร่อยกว่า
อ๋อ งั้นต้องรีวิวมาเทียบแล้ว
มันต้องลองมันต้องลองถึงจะรู้ คนอื่นเขาพูดบอกว่า
อ่า
ร้านนู้นอร่อย
แต่ตรงนั้นมีสาขาด้วยป่ะ
มีเหมือนกันครับ
อ๋อ
วันนั้นเขาไม่กล้ามาเปิดแข่งกับเจ้านี้หรอก
แล้วเปิดเทียบเลย
เป็นไงเขาบอกว่าผมบอกทำไมมาเปิดแข่งกับร้านนี้ร้านไก่ทอดดังๆเขาบอกของเขาก็มีดี
ไอ้
ก็เลยลองไปกินสิบสองลีเองแล้วอร่อยกว่า
ไอ้อย่างนี้
ก็ไก่ทอดอย่างเดียวครับ
เฮ้ยทำไมแนะนำเจ้านู้นเนี่ยทำไมไม่แนะนำเจ้านี้
ไม่ไม่ เดี๋ยวนี้ไม่อร่อยครับต้องร้านนู้นผมแล้ว
โอ้โห
ก็คิดเอาว่าวันหนึ่งอะเดี๋ยวดูเมนูตอนเลิกก็ประมาณสักเป็นพัน
โอ
Oh my god.
้
ก็คิดเอาว่ายี่สิบลีพันออเดอร์เท่าไหร่
โอ้ นี่ครับ นี่คือร้านไก่ที่ทุกคนตามหาอยู่ ไม่รู้ว่าอร่อยแค่ไหน หน้าตาเหมือน เค เอฟ ซี เลยครับแต่เขาบอกว่าอร่อยกว่า ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านไก่ทอดเหมือนกัน ซึ่งเขาบอกว่าอร่อยกว่านะครับ ชื่อร้าน Roasted Roasted House นะครับ เป็นร้านไก่ทอดที่อร่อยกว่าร้านใบนะครับ ก็ใครมาก็ลองดู แต่ว่ามาลองไงก็แล้วแต่ อย่าลืมมาอุดหนุนของพี่เก่งด้วยนะครับ Thailand House นะครับ
อันนี้ไม่อร่อยครับอันนี้ผมแพ้ อันนี้ไม่อร่อยครับอันนี้ผมแพ้อันนี้ไม่อร่อยครับอันนี้ผมแพ้
เดี๋ยวผมสั่งผัดไทยของพี่เก่งมาลองกินดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่ อันธรรมดาน้องมอน
ร้านนี้ร้าน Roast House
อันนี้อีกร้านหนึ่งจ้า
นะครับ
จ้า
Roast House
จ้า
เป็นไก่ทอดเหมือนกัน
นี่
เหมือนกัน
เดี๋ยวเราต้องชิมว่ารสชาติคนละแบบอันนี้เขาจะแถม
ส่วนนี้เอาใบ หน้าตาก็
เอ๊ะ ไม่เป็นไร
ใกล้เคียงกัน
อ่ะ
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับรสชาติแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูด้วย
กำลังแม่กำลังจะบอกให้เอาเอาให้เก็บให้ตังค์
อันนี้คือร้านเอาใบนะครับ ส่วนอันนี้สีจืดกว่าน่องเล็กกว่า คือร้าน Roast House ซึ่งพี่เก่งแนะนำว่าอันนี้อร่อยกว่า เดี๋ยวผมจะลองชิมร้านเอาใบก่อน
น่าจะเป็นชีสเธอ
เห็นเหมือนถ้าไม่ใช่เลือดก็คือซอสหมักนะครับ สีแดงๆอยู่ข้างใน
เปรี้ยวมันคือมันคือชีสอ่ะ
ไม่กรอบสักเท่าไหร่
ไม่แบบ
แต่ว่ามันมีรสชาติเผ็ดอยู่นะครับ สีแดงนี้ก็คือพริกที่เขาหมักอยู่ข้างใน ผมว่า เค เอฟ ซี อร่อยกว่า คือนี่ชิมเปล่าๆ
อ่ะเบคอ่ะเบค
โดยที่ไม่ต้อง
อันนี้มันเป็นปีก
จิ้มอะไรนะครับ วัดกันปอนต่อปอน
เครื่องเทศมันเยอะกว่า
อืม
อันเบคมันเครื่องเทศเยอะกว่าแต่ว่าเจ้าเก่า
ผมว่าพี่เก่งพูดถูก
ก็แบบเน้นแป้ง
ผมชอบร้าน Boss House มากกว่าร้านเอาไป รสชาติดีกว่า สีมันจืดกว่านะครับ แต่ว่ารสชาติโอเคกว่านะครับ
อันคือร้าน
ก็แนะนำนะครับ ก็ร้าน Roast House
ร้านนี้เขามีเหมือนสไปซี่อยู่
นะครับ ลองกินดู ใครมาซาอุก็ลองแวะชิมเปรียบเทียบกันดูนะครับ ลิ้นแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ผมชอบร้าน Roast House มากกว่า
อร่อยไหม
เดี๋ยวลองชิมว่า
จะมีใบกุยช่ายนะจ๊ะ
รสหวานกินง่าย
ไปกับนานกับเนี่ย
ใครมาก็ อย่าลืมแวะมากินร้านอาหาร
แป้งเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย
Thailand House นะครับ
ซึ่งเราก็งงว่าเบอร์เกอร์ chicken น่ะจริงๆไม่ใช่ก็คือ chicken กับเบอร์เกอร์
ผัดไทยพี่เก่ง หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป Square One Boulevard นะครับ เป็นสถานที่เดียวนะครับในเมืองทะเลทรายที่มีแสงสีเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ที่นี่ก็คือ Square One Boulevard นะครับ กลางคืน Night Life สีสันค่อนข้างที่จะฉูดฉาด น่าสนใจ ตื่นตาตื่นใจมากนะครับ
น่าสังเกตนะครับ ตรงที่ว่าพื้นที่สวยมากนะครับ แบบว่าสีสันสดใส ตื่นตาตื่นใจมากสำหรับผมที่คิดว่าแบบเขาสร้างได้แบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ แต่จุดสังเกตก็คือไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ แล้วก็ดูเงียบเหงา มากๆ ดูโล่งไปหมดเลยนะครับ นี่ มีแต่ไก่นะครับ ไก่อีกนะครับ อันนี้ร้านโยเกิร์ต อันนี้ เค เอฟ ซี แน่นอน นี่งานกุ้งผม โอ้โห ปุดปุด นี่คิดถูกที่ไม่สั่งข้าวนะครับ เพราะจานมันอลังการมาก
คงใช่แหละ มันคงไม่มีอันนี้มาให้หรอกมั้ง
มะนาว
เป็นไงจ๊ะ
มันไม่ลงมันไม่ลงจาน
มันไม่ลงมันเข้าหน้า
มันเข้าหน้าแทน
<laughs>
คืนนี้เป็นคืนที่สองนะครับ ที่อยู่ที่ริยาดซาอุ ร่างกายผมเริ่มไม่ไหวแล้วอะ อากาศมันมันแย่มากๆครับ มันมีฝุ่นของทะเลทรายเยอะมาก เตือนเลยนะครับสำหรับคนที่จะต้อง เดินทางมาไม่ว่าจะมาเที่ยวหรือมาทำงานก็แล้วแต่ ที่จะต้องเตรียมเลยนะ เป็นยา สำหรับยาแก้แพ้นะครับ เรื่องอาทางเดินหายใจ ยาพ่นจมูกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือยาหยอดตาหรือน้ำยาล้างตานะครับ สามอย่างนี้จะต้องมี นะครับ ที่ถ้าจะมาเมืองที่มีทะเลทรายหรือมีฝุ่น จากทะเลทรายเยอะๆนะครับ สามสิ่งนี้ที่จะต้องเตรียมพรุ่งนี้นะครับ ที่จะเอาของไปจัดตอนเช้าและช่วงบ่ายก็ เริ่มงานกันเลยนะครับ จากนั้นจะอยู่ที่ Cultural Palace วันนี้พอก่อนครับเพลียแล้วก็แสบตามากๆ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันครับ ตอนนี้ จัดบูธเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเต็มมากๆนะครับ แล้วก็ดูอลังการมากนะครับ ผมไปแปลงโฉมมาแล้วนะครับ เป็นชุดนี้ครับ ท่านหมื่น เดี๋ยวดูน้องสนิยะนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชุดมาแล้ว นี่สวยงามเชียว
The next day.
เดี๋ยวเรากำลังจะไปตลาดไมเกีย Market Center น่าจะออกเสียงผิดนะครับ ตอนนี้เนี่ย Uber กำลังมาแล้ว ไปดูตลาดกันว่าวันนี้ตลาดที่ว่า จะเป็นยังไงแล้วเราจะได้ลูกค้าจากตรงนั้นบ้างหรือเปล่านะครับ ถึงแล้วนะครับ Hello. Where are you from? From Thailand. Thailand? Yeah. Yeah, Bangkok. เราหาลูกค้าแบบกองโจรมาก เพราะว่าไล่เดินแจกใบปลิวกันทั่วเลย ผมว่าคนซาอุดีเนี่ย ค่อนข้างต้อนรับคนไทยมากๆนะครับ เขาค่อนข้าง nice แล้วก็เจอกล้องไม่ได้ทักกันทุกคนนะฮะ Hello. ฮัลโหล เนี่ยเจอกล้องไม่ได้เชียว เตรียมไปหาร้านอาหารนะครับ ถึงแล้ว Yes, here, here. ถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ป่ะครับ ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี้ของผม กะเพราผัดคลุกข้าวนะครับ รสชาติเหมือนอยู่ที่ไทยเลย อร่อย เผ็ดมาก จบแล้วนะครับสำหรับงานไทยเฟสที่ซาอุนะครับ เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่ริยาดนะครับผมก็เป็นวันที่เราจะไปเที่ยวกัน ที่เราจะไปก็คือเป็นที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ชื่อดิริยา นะฮะแล้วก็วันนี้เรียกรถสำหรับที่นั่งหกคน แต่ปกติแล้วรถมันจะคันใหญ่กว่านี้ วันนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ ปลากระป๋องกันนิดนึงนะฮะ
การฟังที่เขาพูดว่า
Hello. Thank you. We are from Thailand.
Thailand.
Yes.
Welcome. Most welcome.
Thank you.
Welcome to درعية. أهلا وسهلا.
เมื่อกี้ทีมงานให้ลองสมุนไพรนะครับ ที่เอาไว้นวด แล้วก็แบบมันจะมีกลิ่นเมนทอลที่เย็นมาก พอเขาถูปุ๊บเนี่ยเขารู้สึกแบบ คือไม่เคยเจอกลิ่นนี้มาก่อนและความแรงของสมุนไพรเขาก็เลยแบบรู้สึกอึ้งไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเขาชอบสำหรับคนที่มาที่นี่นะครับ ช่วงเวลากลางวันตั้งแต่เช้ายันหกโมงเย็นนะครับ สามารถที่จะ register แล้วก็เข้ามาที่นี่มาเดินชมเมืองนี้ได้ฟรีนะครับ แต่หลังจากช่วงเย็นไปแล้วนะครับ มันจะมีแบบว่า night life แล้วก็มีแสงสีเสียงนะครับ ก็จะเสียตังค่าเข้านะครับ แต่ตอนนี้เวลากลางวันสามารถมาเดินชมเมืองในนี้ได้ฟรีครับ ตอนนี้อากาศเลวร้ายมาก ผมหายใจได้ไม่ออก <coughs> แล้วก็แมสหมด หมดแล้ว หายใจยากมากเลยอะถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้วนะครับ หลังจากที่ผจญภัยมาหลายวัน ก็วันนี้คือวันสุดท้ายแล้ว ต้องกลับกรุงเทพแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกห้าชั่วโมงนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไร ทุกคนก็ได้แต่นั่งแก่วๆกัน ตอนนี้เลยเวลาที่เครื่องจะออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องออกไม่ได้ เพราะว่าน่าจะเป็นพายุทรายอะครับ เพราะว่าท้องฟ้าเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ท้องฟ้าหรอก คือแค่มองจากข้างกระจกเนี่ยมันก็ฟุ้งเต็มไปหมดแล้วแทบมองไม่เห็นเอ่อพอเลยปีกเครื่องบินไปนี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็คงจะเป็นพายุทะเลทรายที่มันเข้ามาจนทำให้เครื่องบินไม่สามารถขึ้นได้นะครับ ผมเดาว่างั้น
يرجى أن تضبطوا الأجهزة.
ตอนนี้ก็ถึงกรุงเทพเรียบร้อยนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ทุกคนปลอดภัยดี ส่วนผมเองก็หายใจสะดวกโล่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นปกติแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ คงไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้ว ก็คงจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ และคอยติดตามว่าผมจะเดินทางไปที่ไหนหรือทำอะไรต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อน บ๊ายบาย